ไง
ครับ
เราต้องรักษาประชาธิปไตย
อืม
เราต้องเดินหน้าเลือกตั้งเพราะเป็นทางออกของปัญหาที่ถูกต้องที่สุด
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะและจากกระแสข่าวที่ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพยายามจะนับถอยหลังคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็ปิดฉากให้จบภายในเดือนเมษายนนี้ทางอาจารย์คิดว่าเป็นไปได้หรือไม่คะ
ก็มันจะมี2เคสที่เขาจะใช้ก่อนอันเคสแรกคือเรื่องกรณีคุณถวิลเนี่ย
ครับ
อืม
นะฮะ ซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องประหลาดตรงที่ว่า เหตุ ที่เขาอยากจะมาให้ความเป็นรัฐมนตรีของยิ่งลักษณ์สิ้นสุดลงเนี่ยมันนำไปสู่ผลอะไรผลคือรัฐมนตรีทั้งคณะพ้นจากตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กรณีที่จะไปสู่ผลพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเนี่ยเกิดจาก4เหตุ เหตุแรกคือความเป็นรัฐมนตรีของนายกสิ้นสุดลง นะอาจจะมีหลายเหตุนะอย่างคุณสมัครเนี่ยก็สิ้นสุดลงเพราะเหตุเรื่อง
ค่ะ อืม
ไปทำกับข้าวก็เรียกว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างเงี้ยนะครับของยิ่งลักษณ์ก็หาว่าไปแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้าย
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับ เหตุที่2คือการยุบสภา เหตุที่3ก็คือว่าสภาผู้แทนครบวาระเหตุที่4ครม.ทั้งคณะลาออก
อืม
เป็นเหตุให้รัฐมนตรีทุกคนเนี่ยต้องพ้นจากตำแหน่ง
ครับ
แต่รัฐธรรมนูญก็บอกว่าเมื่อพ้นแล้วเนี่ยท่านต้องทำหน้าที่ต่อจนกว่าชุดใหม่จะเข้ามา
อ่า
เข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะเข้าใจครับ
ถามว่าพ้นจากวันนี้รัฐมนตรีชุดนี้พ้นจากตำแหน่งไปแล้ว เราถึงเรียกรัฐมนตรีรักษาการแต่รัฐธรรมนูญไม่ได้เรียกรักษาการนะเพียงแต่ให้ท่านทำหน้าที่ต่อเท่านั้นเองจนกว่าชุดใหม่จะเข้ามา
ไปเรื่อยๆ ครับ
ทีนี้เราดูว่า ทั้งคณะพ้นไปแล้วถ้าวันนี้นายกยิ่งลักษณ์ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเนี่ย
ค่ะ ศาลตัดสินค่ะ
ครับ
ครม.ทั้งคณะ ก็ต้องพ้นจากตำแหน่งอีกก็มันพ้นไปแล้วมันจะพ้นซ้ำสองเหมือนในกอตายไปแล้วเนี่ย
อืม นั่นน่ะสิ ค่ะ
ก็โดนฆ่าอีก
เรามาบอกให้เนี่ยตายอีกรอบนะ มันตายไม่ได้สองรอบอะคนเราอะถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ถามว่าไปสู่ผลอันนี้แล้วมันจะเป็นอะไร
อืม
แต่นี้ถ้าจะให้ผลมากกว่านั้นที่จะเกิดช่องว่างก็มาศาลก็ต้องใช้คำวินิจฉัยเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ไปเลย
อืม
เช่นบอกว่า พ้นจากตำแหน่งอันนี้หมายความว่าให้ทำหน้าที่ไม่ได้ทั้งครม.ซึ่งไม่มีรัฐธรรมนูญที่ไหนบัญญัติเท่ากับเขียนสวนมาตรา181เลย181ก็บอกว่า จะพ้นยังไงก็ตามแต่ก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปจนกว่ารัฐมนตรีชุดใหม่จะมา รัฐมนตรีชุดใหม่จะมาได้ก็ต้องภายใต้การเลือกตั้ง เลือกตั้งเสร็จก็ต้องมีประธานสภาผู้แทนราษฎรเพราะคนจะรับสนองตั้งโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกได้ต้องประธานสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นไม่ใช่ประธานรัฐสภาหรือรองประธานวุฒิหรือประธานวุฒิไม่ใช่
ครับ
ต้องสภาผู้แทนราษฎรเพราะนายกมาจากสสเลือกนายกเลือกในที่ประชุมสสคือสภาผู้แทนราษฎรเห็นปะนี่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้หมด
ค่ะ
นะงั้นอันนี้เนี่ยถ้าหากจะไปใช้วิธีนี้ก็มีทางเดียวศาลรัฐธรรมนูญต้องเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ นะเอาประเด็นเรื่องปปช.จะชี้มูล
ค่ะ
ก็ประเด็นที่ผมพูดแล้วก็คือมันเร่งรัดดีเหลือเกินทุกอย่างนี่เร็วไปหมดต้อง
ครับ
ค่ะ
เสร็จวันนี้จะสืบพยานมากหน่อย11ก็ตัดเหลือ3เหมือนกับว่าปกติแล้วผู้ต้องหาโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีแล้วในคดีใหญ่อย่างนี้เนี่ย เราต้องเปิดโอกาสเต็มที่ต้องอำนวยความยุติธรรมอย่างเต็มที่ฟังเขาอย่างเต็มที่ นะของคุณบุญทรงเห็นบอกว่าจะให้ ต้องดูต้องสืบพยานอีกตั้ง80กว่าปากอะไรผมไม่ทราบ
ค่ะ
นะคือมันก็เกี่ยวพันก็ต้องดูให้ละเอียดคุณอภิสิทธิ์ที่หลายฝ่ายบอกว่านี่จะ5 ปีแล้ว
อืม
ก็อ้างว่าน้ำท่วมเอกสารหายากนะเพราะอันนี้เนี่ยไม่กี่วันนะคาดการณ์เลยว่าวันนั้นจบวันนี้จบวันนั้นจบ
อืม
อืม
นะฮะมันก็แสดงให้เห็นถึงความไม่เป็นธรรมแต่เอาสมมุติว่ามาชี้มูลจะวันไหนก็ตามแต่เนี่ย
ค่ะ
นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาไม่ได้ ความเป็นรัฐมนตรีเขาพ้นไปแล้วนะแต่เขาทำหน้าที่ต่อ
ครับ เป็นรักษาการ
นะฮะถามว่า ให้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีเนี่ยมันไม่มีนะ
ครับ
แต่หยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะต้องทำหน้าที่ส่งไม้ต่อด้วยเหรอ
อืม
นะฮะสมมตินายกยิ่งลักษณ์ก็ยังพออธิบายได้ เอาละถ้าเป็นอย่างนั้นก็คณะรัฐมนตรีเขาเลือกคนใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่ต่อไปเหมือนกรณีตอนท่านสมัคร เขาก็เลือกท่านสมชายขึ้นมาทำหน้าที่ต่อไปแล้วจากนั้นก็ทำงานก็ไปประชุมสภา
ค่ะ
เลือกนายกคนใหม่สภาก็ลงมติเลือกท่านสมชายเป็นนายกคนใหม่ก็ว่าไปตามปกติ ทีนี้สมมติตรงนี้จะเกิดนั่นขึ้นมาเนี่ยก็ต้องสมมตินายกยิ่งลักษณ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะหน้าที่ซึ่งไม่ในฐานะรัฐมนตรีแล้วนะเพราะตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ไม่พ้นจาก ทั้งคณะไปแล้วนะพ้นไปแล้วนะฮะ เราลองนึกภาพสมมุติว่าเกิดไปสั่งให้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่หมดสมมติอย่างนั้นเนี่ยนะครับ แล้วประเทศเกิดสงครามขึ้นมา
อืม
นะฮะเอาละ การประกาศสงคราม นายกต้องลงนามรับสนอง
ครับ
ก็ หยุดปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
นะฮะ
ไม่มีคนลงนาม
ก็ไม่มีคนลงนาม อันนี้ยังดีเพราะว่าคนที่จะให้ความเห็นชอบได้คือวุฒิสภา
ครับ
เขาบอกมี4กรณีที่วุฒิสภาทำหน้าที่รัฐสภาการประกาศสงคราม การเรื่องแต่งตั้งเรื่องผู้สำเร็จราชการนะฮะเรื่องรัชทายาท ขึ้นดำรงตำแหน่งกษัตริย์อะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดมีแค่นี้ที่ทำรัฐสภาที่เหลือเนี่ยทำหน้าที่แค่วุฒิสภา ว่าจะเกิดปัญหาต่อมาอีกว่าถ้าจะเปิดประชุม วุฒิสภาเพื่อพิจารณาเรื่องนี้จะทำได้หรือไม่เพราะการเปิดประชุมปิดสมัยประชุม ต้องเป็นทำโดยพรดและนี่ เป็นรัฐสภา
อืม
ประธานคนที่คนรับสนองคือนายกรัฐมนตรียกเว้นเป็นกรณีที่สสสวอยากจะเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญอันนี้เขาให้ประธานรัฐสภาลงนาม
ครับ
ค่ะ
รับสนอง แต่นั่นหมายความว่า อะไรฮะเป็นเรื่องที่มีสภาอยู่ตามปกติ
ครับ
และทุกกรณีก็เปิดประชุมรัฐสภา นะ เอาเป็นเรื่องถอดถอนอาจจะมีขอให้ประธานสภาทำหน้าที่เพื่อที่จะให้มีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องไปดูอีกว่ามันใช่อย่างนั้นไหม
ค่ะ
ครับ
เพราะรัฐธรรมนูญมันเขียนเนี่ยมันเขียนรัฐสภาไม่ได้เปิดสภาใดสภาหนึ่งงั้นเวลาเราเปิดวุฒิสภาเนี่ยเปิดได้ถ้าทำหน้าที่รัฐสภาที่รัฐธรรมนูญบัญญัติแต่อันไหนไม่ได้ทำที่รัฐสภาทำที่วุฒิสภาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาว่าทำได้หรือไม่ได้เอาก็คงตะแบงไปว่าได้หมด
อืม
อืม
วุฒิก็จัดการเสร็จหมดใครไปร้องศาลรัฐธรรมนูญบอกทำได้ครับ
ค่ะ อืม
นะอ้าวทำได้เสร็จก็ไปถอดถอน
ค่ะ
เอาถอดถอนสมมติถอดถอน นายกได้ คนอื่นเขาทำหน้าที่ต่อไปไม่ได้ให้ครม.พ้น
ครับ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วสมมุติว่าถอดถอนเอาทั้งครม.ไปเลยนะเหตุอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยนะแปลว่าไม่มีครม.รักษาการการเลือกตั้งก็ยังไม่มี อันนี้จะให้ไปสู่นายกมาตรา7อย่างนั้นใช่ไหม
อืม
มันไม่ตั้งใจไปหน่อยเหรอ
นั่นน่ะสิ
อาจารย์คิดว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เขาจะใช้วิธีให้บ้านเมืองมันวุ่นวายแบบที่อาจารย์พูดเนี่ยแกวุ่นวายทางด้านกฎหมายเนี่ยนำไปสู่นายกมาตรา7
ก็วันนี้เขาก็ต้องพยายามทำงี้อยู่แล้วเนี่ยผมดูอย่างที่ ผมไม่ทราบเอกสารนั้นถูกต้องไหมที่คุณธีรยุทธ์ท่านประชุมกับ แนวร่วมกปปส.ทั้งหลายเนี่ยนะเมื่อสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมามั้งก็บอกว่า
ค่ะ
เลือกตั้งเนี่ยแมวอะนะทหารยึดอำนาจก็ลำบาก
อืม
อืม
ต้องปฏิวัติประชาชน
อืม
นี่ปฏิวัติประชาชนอันนี้คุณเทพก็บอกเขาเป็นรัฐาธิปัตย์ละ
ค่ะ
นะคือเวลานี้มันกลายเป็นว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งแย่กับพวกเรามากแต่มันยังพอมีหลักที่มันเป็นประชาธิปไตยอยู่ในตรงส่วนตรงนี้
ครับ
นี่ถ้าเขารู้ว่าจะเกิดเหตุคงไม่เขียนรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยคงจะเขียนเผื่อ เละกว่านี้เยอะแยะ
คงจะเว้นมาตรา 181ไปเลย
มันก็คงจะอะไรคงจะเว้นได้หมดใช่ไหมฮะอะไรเป็นอย่าง
ฮะ
ค่ะ
นี้หมดเนี่ย มันก็เลยมาติดขัดตรงนี้เองว่าติดขัดตรงนี้ที่มันอันตรายคือว่าเลยต้องเอารอสุดๆไปกันใหญ่หมดคือคุณสุเทพเอารอนี่ผมว่าก็เฉยๆก็ธรรมดาก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเขาอยากจะเอารอก็รับผิดชอบไป
อืม อืม
ครับ
แต่ศาลเอารอองค์กรอิสระเอารอเนี่ย
อืม
บ้านเมืองพังพินาศหมด
อืม
ค่ะ
ตรงนี้ต่างหากที่น่าเป็นห่วง และประชาชนจากที่เราเคยเชื่อมั่นในศาล
ค่ะ
เชื่อมั่นในองค์กรอิสระวันนี้ความเชื่อมั่นมันลดถอยไปเยอะแล้วรู้สึกแบบว่าเอ้ยนี่มันสมคบคิดกันหมดเลย
อืม
เห็นที่อเมริกันเตือนมันก็ยังบอกขอให้ศาลองค์กรอิสระ ทำหน้าที่อย่างเป็นธรรม
ค่ะอ่ะสั้นๆและอยากให้ท่านพูดถึงทิศทางการเมืองหลังสงกรานต์นี้หน่อยค่ะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน
มันก็คงจะลากๆกันไปอย่างเงี้ยมั้งฮะ แต่ผมก็ยัง
แถๆกันไปเรื่อย
ก็คง
ค่ะ
จนกว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นจุด spark
ครับ
ความรุนแรงหรือไม่ก็ spark สันติแต่คนที่จะช่วยเกิดสันติได้เวลาเนี้ยก็คือกกต.คุณต้องรีบจัดการเลือกตั้ง
อืม อ่าค่ะ
เพราะรู้ว่ามีการกำหนดวันเลือกตั้งชัดเจนหมด ทุกอย่างก็รู้ว่าคำตอบอยู่ที่การเลือกตั้งแต่การที่คุณไม่พยายามกำหนดวันเลือกตั้ง ก็ถ้าคุณต้องการให้คำตอบไปสู่สิ่งที่เป็นช่องว่างทั้งหลาย ก็ได้อยากจะฝากว่า ช่วยประเทศกันเถอะครับอย่าไปเกลียดคนโน้น ห่วงคนนี้คนนั้นให้ไปตามระบบของมัน
อืม
นะฮะแล้วถ้า พรรคเพื่อไทยเขาไม่ดีจริงๆเขาไม่เลือกเขาเองอย่าไปห่วง นะแต่ยิ่งรังแกเขาเท่าไหร่เนี่ย คนก็ยิ่งเลือกเขา คุณเลิกรังแกเขาเมื่อไหร่ให้เขาไปสู้ตามแบบ ทำงานให้ดีกว่ากันเนี่ยประชาธิปัตย์ก็อย่าไปคิดว่า
อืม
ประชาชนเขาคงโง่เขาคงถูกซื้อเสียงไอ้นั้นไม่เท่าไหร่แต่อย่าไปคิดว่าเราไม่เก่งเลย
อืม
เราไปห้อยโหนดีกว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นคิดว่าเราก็เก่งเราไม่ได้แพ้คุณทักษิณเรา
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้แพ้พรรคอื่น
อืม
ทำไงจะนำเสนอสิ่งที่ดีกว่าเขาให้ได้
ค่ะ
ประเทศก็มีแต่เจริญ
อืม
มีแต่คนแข่งกันมาทำดี
อืม
แข่งกันเอาความสามารถมาวันนี้พวกเราเอาความสามารถทั้งหมดมานั่งทะเลาะกันในเรื่องไร้สาระทั้งหมดเลย
ค่ะ
โถประเทศรอการพัฒนารอการ คนยากจนจะมีเยอะแยะ
อืม
แล้วไม่มีช่วงไหนที่ประเทศมีโอกาสดีเท่านี้อีกแล้ว
ค่ะ
เราท่องเที่ยวก็จะเกิดมหาศาล เนี่ยผมตอนนั้นก็ไปคุยกับทางจีนก็บอกน่าจะยกเลิกวีซ่าระหว่างกัน
ครับ
แล้วก็มาบอกท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านก็เจรจาเนี่ยถ้าไม่งั้นป่านนี้ยกเลิกไปหมดละ
อืม
ลองนึกภาพนะเกิดจากการไปมาหาสู่ท่องเที่ยวโรงแรม สถานที่ท่องเที่ยวข้าวปลาอาหารขายดิบดีหมดคนจีนเวลามาทีไม่ได้มาน้อยๆ ตอนนี้ที่ประเทศที่คนจีนไปมากสุดประเทศอะไรทราบป่ะฮะ
ไทยหรือเปล่าท่าน
อเมริกา
อเมริกา
อ๋อ
เห็นไหมฮะจริงๆเขาอยากมาไทยแต่มา คนที่ไม่รู้จักประเทศไทยเลยเนี่ยเพราะแค่ความจริงไม่มีอะไรมากแค่มีเหตุการณ์ดูน่ากลัวเขาไม่อยากมาแล้ว
ครับ
แต่อเมริกาเนี่ยเขามองว่ามันปลอดภัย
สงบ
สงบมีมาตรฐาน
ค่ะ
งั้นประเทศไหนสงบปลอดภัยมีมาตรฐานนะและผู้คนน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสมีวัฒนธรรมหลากหลายให้ดูอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะ เรียกสุขภาพอนามัยดีเนี่ย เห็นไหมพวกอาหรับก็มานี่กันหมด
ครับ
ผมว่าประเทศไทย รวยตายเลยฮะพูดตรงๆนะไม่รู้จะพูดยังไงเลย
ค่ะ ค่ะก็เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์นี้ก็อยากจะให้ดร.โภคินอวยพรปีใหม่ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็สงกรานต์นี่เป็นที่รู้กันมาแต่ไหนแต่ไรนะครับว่ามันร้อนคนไทยก็แก้ร้อนด้วยการสาดน้ำสงกรานต์ วันนี้การเมืองมันร้อนเพราะจิตใจพวกเรานั้นเต็มไปด้วยอคติ วิธีที่จะทำให้ลดอคติก็คือทำจิตใจให้เย็นสบายเหมือนน้ำแล้วพวกเราก็จะกลับมารักกันก็ขอให้คนไทยและประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าร่วมกันนะครับด้วยความรักกันอย่างพี่อย่างน้องอย่างที่เราเคยเป็นมาเพื่อให้ประเทศชาติทุกคนนั้นอยู่ดีกินดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็หวังว่าหลังเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วนะครับการเมืองของประเทศไทยเราเนี่ยก็จะสงบนะฮะเพื่อต้อนรับกับ AEC เพื่อต้อนรับกับการลงทุนจากต่างชาติครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการบ้านเมืองของเราพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ